สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะ วันนี้เราพามาดูในการต่อสู้นะคะ ในการปั้นแต่ละตัวว่าจะโหดขนาดไหนนั่นเองเนาะก็จะมาดูที่ชิงที่สามกับชิงแชมป์นั่นเองว่าเป็นไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลยนะคะสำหรับชิงที่สามนั่นเอง ชิงที่สามเนี่ยฝั่งที่ชนะเนี่ยอยู่เซิร์ฟเจ็ดแปดหกนะฝั่งที่แพ้เนี่ยอยู่เซิร์ฟเจ็ดแปดแปดมันเป็นการรวมเซิร์ฟกันแล้วเนาะทุกคนก็ชิงที่สามนะแล้วก็มาดูกันว่าตัวฝั่งชนะกับฝั่งคนแพ้เนี่ยเขาใส่ตัวไหนลงกันบ้างนะฝั่งคนชนะเนี่ยเขาใส่เนซี่เจ็ดดาวสองแสนนะสองแสนกว่าสองแสนสามนะตัวต่อมาเนี่ยก็คือเมกาเอรูเรโดไชนี่นั่นเองแปดดาวนะฮะอยู่ที่สองแสนหกแล้วก็เมกาเซอร์ไนท์ไชนี่นะฮะแปดดาวอยู่ที่สองแสนเจ็ดนั่นเองประมาณสองเจ็ดกว่าๆเนาะแล้วก็ฝั่งคนแพ้ฝั่งคนแพ้ใช้มาเกียน่านะคะแพ้เพราะว่าพลังด้วยเรื่องของดาวเรื่องของการอัพต่างๆด้วยเนาะอ่าก็มาเกียน่านะคะสี่ดาวสองแสนหนึ่งหมื่นนะคะทุกคนกว่าๆนั่นเองเนาะแล้วก็มีเมกาเอลูเรโดไชนี่นะคะทุกคนก็สี่ดาวอ่าเขาสี่ดาวหมดเลยนะสำหรับชิงที่สามที่ตัวที่เขาจัดลงนั่นเองเนาะพลังแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วก็เมกาบันกิราไชนี่นะคะสี่ดาวเหมือนกันแสนห้านิดๆนะคะทุกคนก็ดาวอยู่ที่สี่ดาวทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในการต่อสู้กันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างตัวไหนที่ฝั่งชนะเนี่ยแบบเก็บเรียบไปได้หรือตัวไหนที่แบบยื้อได้นานที่สุดนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่แค่แค่ดาวก็กินขาดแล้วล่ะ <laughs> ดาวเขาเยอะมากนะฮะปึ๊บแต่ถ้าเป็นเดนซี่เดนซี่นี่คือแบบสุดๆแล้วทุกคน ถ้าเป็นแบบอัพเป็นเมกาเดนซี่โคตรถึกเลยนะ จะแบบว่า โอ้โห โลกนี่แบบ ตีแทบไม่เข้านะฮะ เมกาเดนซี่เนี่ยคือเป็นตัวที่แบบนิยมเล่นกันมากเนาะ แล้วก็เกือบทุกทีมทุกตัวนะฮะ ที่แบบลงใช้เมกาเดนซี่นั่นเองหรือถ้าเป็นเดนซี่ก็เล่นได้นะคะ แต่ว่าต้องดาวเยอะๆหน่อยนะ ถ้าสี่ดาวห้าดาวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยไหวนะคะ ก็ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบมีตัว damage เยอะๆเนี่ยก็อาจจะแพ้ร่วงไปได้นะ เฮ้ยแต่เดนซี่ใช้อ่าเรียกว่าอะไรแอปเปิลมานะฮะทุกคน มาดูว่าใครจะ เฮ้ย มาเกียน่าเก็บเดนซี่ไปได้นะฮะ แต่ว่า <laughs> แต่โดนเมกาเอลูเรโดต่อยร่วง โอ้โห ชุดเดียวหายอ่ะ ดูดิ เฮ้ย โอ้โห โหด เมกาเอลูเรโดโหดมากนะฮะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เมกาเอรูเรโดเก็บสามตัวรวดนะฮะสำหรับชิงที่สามของเรานั่นเองเนาะเรามาดูที่เรื่องของชิงแชมป์กันบ้างนะคะทุกคนชิงแชมป์เนี่ยนี่สกานาเดะนะฮะมาอีกแล้วมาถึงแบบรอบชิงแชมป์เลยนั่นเองนะเจ็ดแปดเก้านะแล้วก็ฝั่งคนแพ้เนี่ยก็คือ เค นะคะชื่อ เค เจ็ดแปดเก้า เหมือนกันเซิร์ฟเหมือนกันเลยนะฮะทุกคนแต่ก็แพ้ไปนั่นเองมาดูว่าฝั่งสกานาเดะเนี่ยเขาใช้ตัวไหนลงกันบ้างสกานาเดะรอบชิงแชมป์เขาใช้เมกาเอรูเรโดนะคะไชนี่แปดดาวนะคะสามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบนะคะแล้วก็โอ้โหเมกามิวทูเอ็กซ์ เอส เอส นะคะสิบสองดาวเต็ม เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็หมาโล่นะคะแปดดาวนะสามแสนนะห้าหมื่นเก้าพันสามสิบเก้านั่นเอง มาดูฝั่งคนที่แพ้กันบ้าง ฝั่งคนที่แพ้เนี่ยรอบชิงแชมป์เขาใช้เป็นตัวหมาโล่นะคะแปดดาวสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะแล้วก็มาชาโดแปดดาวสองแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็มีลูนาร่าด้วยนั่นเองแปดดาวเหมือนกันนะสองแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ดนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าตัวไหนที่จะแบบแบกในรอบชิงแชมป์นี้นั่นเองนะ นี่ ดาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ก็สกานาเดะเนี่ยจะโหดเรื่องของตัวเมกามิวทูเอ็กซ์นะฮะ อันนี้การไฟมันเหมือนรอบแรกปะมันเหมือนกรุ๊ป A หรือไม่กรุ๊ปกรุ๊ป B นะคะทุกคนที่แบบว่าอ่าตัวสกานาเดะเล่นเอาเมกามิวทู เอ็กซ์ แล้วก็เรื่องของแบบอ่าเจ้าตัวเมกาเอรูเรโดลงอ่ะ เออคล้ายๆนะคล้ายๆเหมือนว่าแบบเขาจัดชุดนี้ลงในกลุ่ม A หรือไม่ก็กลุ่ม B นะคะถ้าจำไม่ผิดปึ๊บอันนี้มันเป็นตัวหนาอยู่แล้วนะหนาแล้วก็ถึกแล้วเอาแบบลงยากมากนะสำหรับมาโลมาพร้อม skin โคตรเท่เลยถ้าอยากเห็นแบบเต็มๆนะฮะสำหรับ skill หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็กดลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิวโปเกมอนได้นะฮะทุกคนหรือเรื่องของ skin ตัวอื่นๆที่ยังไม่เคยดูอะไรเงี้ยกดลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันเราแยกเป็นไว้เป็น playlist ไว้อยู่นะฮะกดลิงก์ใต้คลิปเลื่อนดูกันได้เลยนะเอ้ยน่าจะไปจบที่รอบสิบนะฮะ turn ที่สิบ turn เก้ามาแล้วปั๊บ ulti ไม่ล่วงนะฮะทุกคน น่าจะยื้อไปจนถึงรอบสิบได้ ปึ๊บ อ่ารอบสิบแล้วนะ ก็น่าจะวัดกันที่เลือดนะฮะทุกคนสำหรับถ้ารอบสิบแล้วนะตาย ตายนี่หมายถึงแบบไม่ได้ตายเพราะอันนี้นะ ตายเพราะรอบนะ มันจบเพราะรอบพอดีนะคะ ครบสิบรอบแล้ววัดกันที่เลือดนั่นเอง อ่า มาชาโดเรียบร้อย เฮ้ย เมกาเอรูเรโดคือแบบ เฮ้ย เก็บสามอีกแล้วอ่ะ โหด โหดสุด พลังเท่าไหร่เนี่ย สามแสนสี่หมื่น อันนี้แค่แปดดาวนะทุกคน ถ้าสิบสองดาวเต็มนี่จะโหดขนาดไหนอ่ะ เมกาเอรูเรโดเนี่ย ไชนี่ด้วย อืม สุดจริงๆนะคะสำหรับ ไอ ดี ของสกาดนาเดะนั่นเอง โอ้โห สุดมากๆ ปั้นโหดมากนะคะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะ หรืออยากเห็นการต่อสู้ในโหมดไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ